สวัสดีครับเว้าจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบักนาวเป็นกิ่งไก่สวนไผ่หวานหนองโดนตั้งอยู่ตำบลกุดูอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู ตรงกับวันที่ห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบ การถ่ายทำรายการนี่สิแบ่งแบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งถ่ายทอดสดทาง เฟซบุ๊ก เลยหลังจากไล่สดถ่ายทอดสดเรียบร้อยแล้ว ถ้ามีช่วงจังหวะเวลาก็สินำลง YouTube เพราะฉะนั้นการนำลงที่ใน YouTube เนี่ยก็เลยเป็น ส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่นำจาก Facebook นี่ออกไปถ่ายทอดสด ที่เห็นอยู่นี่เป็นการจัดเตรียมงานที่สิเฮ็ดบุญ ผมมีความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาว่าผมสิเฮ็ดบุญให้รถ คันนี้ของผมเนี่ยเอาลองเบิ่งจักหน่อย ก็เนื่องจากว่าผมมีโชคมีลาภแล้วแล้วตอนแรกนั้นผมมีก้อยนำก็คือว่าผมมีโชคมีลาภจาก การได้โชคได้ลาภจากเลขทะเบียนรถสวยของผมกระแปได้รถฟรีพุ่นละ กระแปได้รถคันนี้ฟรีเพราะฉะนั้นแล้วกันในเมื่อผมมีความเชื่อทางพระพุทธศาสนา เชื่อทั้งทางนี้อยู่ผมก็ถือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ก็เลยตาเตรียมงาน ก็เรียนเชิญพี่น้องผู้ใดสิทำบุญตักบาตรมืออื่นเฮ็ดบุญหารถ คนอื่นเคยเฮ็ดคือผมมาบุญเนี่ย เออ ผมก็เฮ็ดอย่างอาจสิแปลกๆก็ชาวบ้านเขาก็ได้แต่ว่าผมมีความเชื่อแล้วก็มีความศรัทธาเชื่อว่ารถ มีแม่ย่านาง เชื่อว่ารถ เพิ่นข้ามเพิ่นคุณเพิ่นให้โชคให้ลาภผมแล้วผมก็เฮ็ด ในเรื่องรถเฮ็ดบุญให้เพิ่น ที่เห็นอยู่นี่เป็น เป็นเต็นท์ที่ได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน อดีตท่านผู้บัญชาการ จังหวัดหนองบัวลำพูท่านผู้การสุทิพย์ผลิตกุศลทัศน์พลตำรวจตรีสุทิพย์ผลิตกุศลทัศน์ เพิ่นจัด ให้เต้นเพิ่นให้เต้นแล้วก็ให้เก้าอี้มาหนึ่งร้อยตัวแล้วก็รวมถึง อุปกรณ์ต่างๆน้ำชากาแฟ กาต้มน้ำร้อนอีก ก็ต้องขอบคุณท่านก็ได้เอามาใส่ในการในงานหรือ คนที่ได้เอา มาเบิ่งการเบิ่งงานน้ำผมเนี่ย ผมก็ถือว่าเอาได้เอามาใส่เอามาบริการแขกโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็เป็นความเมตตาความอนุเคราะห์ของท่าน พลตำรวจตรีสุทิพย์ ผลิตกุศลทัศน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองบัวลำพูต้องขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูง ก็ ยัง เอามาใส่อยู่ตลอดเวลาครับทุกครั้งที่มาการมางาน ผมอยากเล่าแนวทางการแก้ปัญหารถตู้แบบยั่งยืน สิ่งที่สิเว้าอีกอย่างหนึ่งก็คือแนวทางการ แก้ปัญหาอย่างยั่งยืนของรถตู้เนี่ยก็คือ เดี๋ยวผมคุยกับทางนี้กันเดี๋ยวให้เบาๆลงนิดนึงเดี๋ยวสิ รายการแป๊บนึงอ่ะ คือแนวทางการแก้ปัญหารถตู้นี่อย่าลืมว่ารถตู้นี่กำเนิดเกิดขึ้นมาจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด ก็สืบเนื่องจากว่าการบริการ ของเจ้าหน้าที่ของรัฐการให้บริการของรัฐก็คือรถเมล์สมัยนั้น รถเมล์ฮ้อนรถเมล์ติดรถเมล์ให้การบริการบ่ดีก็เลยมีภูมิปัญญาของชาวบ้าน มีความคิดว่าเอ๊ะรถตู้ก็จอดอยู่บ้านซื้อนำรถตู้มาแลนแข่งกัน มาแลนให้บริการ ในเส้นทางที่ใช้ จอดบ่ได้จอดตามป้ายจอดต้นทางปลายทาง เอามาให้บริการประชาชนในเขตกรุงเทพพระมหานครสกลอันดับแรก กระจัง ผมก็ถือว่าเป็นคนหนึ่ง ที่อยู่ในกระบวนการเกี่ยวกับการรถตู้ คือตอนนั้นใส่รถตู้ผม สร้างวิ่งขึ้นมาต่อหาสิบสอง ต่อหาสิบสองวิ่งจากซีคอนไปปากน้ำ การวิ่งรถสมัยนั้น ยังบ่มีรถมาแล่นเฮาต้องจ้างรถตู้เนี่ย จ้างรถตู้เอารถตู้ที่หลังจากเลิกโรงเรียนมาแล้วเอารถตู้จาก จุด ซีคอนเอาไปแล่นส่งคนไปปากน้ำจ้างเขามาแล่นเพราะว่าคนมาแล่นคนสีมาขึ้นนี่ก็ยังบ่มีความมั่นใจ ยังบ่มีความเชื่อถือจนสุดท้าย คนใช้บริการหลายขึ้นก็สามารถรับวินหลายขึ้นแต่ว่าในกระบวนการ ในตอนนั้น ก็ยังบ่มีกฎหมายมารองรับ ตั้งแต่ตอนนั้นจนฮอด จวบจนผมได้ได้ออกจากวงการรถตู้มาถามว่ามีส่วนไหนที่ต้องเสียต้องจ่ายให้ตำรวจบ่มี สมัยนั้นคนที่จ่ายให้ตำรวจก็คือจ่ายให้ดาบหมอน บ่จ่ายบ่ได้ ดาบหมอนนี่ใหญ่ก็ภูมิกับ จ่ายให้สารวัตรจราจร ซื้อประภัสสอน บ่จ่ายบ่ได้ กรณีเกิดทำผิดเล็กๆน้อยๆขึ้นมาปรับนี่เพดานสูงสุดเลย แต่ว่าขันเฮาจ่ายเฮาดูแล อันนี้เป็นธรรมเนียมเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในสังคม เฮ็ดอยู่ห้าปีก็จ่ายเขาอยู่ห้าปีนั่นล่ะ จ่ายเป็นเดือนครับ แล้วแต่ความเมตตาแล้วแต่ความกรุณา ถ้าจ่ายเขาแล้วดูแลเขาแล้ว สิเหลือค่าปรับอยู่จากสี่ร้อยสิเหลืออยู่ร้อยหนึ่ง ไอ้ใบสั่งที่ออกมาบ่จ่ายบ่ได้ต้องจ่าย อันนี้เป็นกำเนิด ในการเกิดรถตู้ขึ้นมาเท่าซูมือนี่หลังจากนั้น หลังจากนั้นก็มีกฎหมายมารองรับผู้ใดอยากได้ป้ายเหลือง จะต้องไปเสียเงินใต้โต๊ะอยู่แถวผ้าตาปิ่นเก้า ให้ทั้งนักการเมืองคนหนึ่ง ถ้านักการเมืองคนนี้เซ็น ในเอกสารต่างๆแล้ว ทั้งขสมกอยู่ที่สวนสยามคอยสิตรวจเอกสารคอยสิเฮ็ดผ่านได้ เป็นกระบวนการเฮ็ดเป็นกระบวนการแต่ว่าถามว่าต้องยอมบ่ต้องยอมคันบ่ยอมบ่ได้ป้ายเหลืองแท้ เพราะว่าเขาต้องไปให้ทั้งนั้นเซ็นเด้ ให้ทั้งผู้มีอำนาจอยู่ภาตาปิ่นเกล้าเซ็น ถ้ามีลายเซ็นจากผู้มีอำนาจอยู่ทั้งภาตาปิ่นเกล้าสมัยนั้นให้ไปสืบเอาเองว่าผู้ใดเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคม ภาคไหนให้ไปสืบเอาเอง หลังจากนั้นมาก็ค่อยได้เฮ็ดเอกสารรถ เป็นรถทะเบียนป้ายเหลือง เงินเสียอยู่เก้าพันกว่าบาทแต่ว่ามีใบเสร็จให้ออกให้แค่สามพันกว่าบาทเงินจำนวนที่เหลือนั่นอยู่ไสบ่รู้ แต่ว่าต้องเฮ็ดครับบ่เฮ็ดบ่ได้บ่เฮ็ดถูกจับแต่ว่าทุกคนอยากได้ป้ายเหลืองแต่ว่าป้ายเหลืองก็มีความจำกัด รายละเอียดค่อยสิเว้าให้ฟังอีกทีนึงอ้าวละหลังจากเกิด รถตู้ได้รับความนิยม ก็เนื่องจากว่าการบริการทางสาธารณะของรัฐบาลเนี่ย จัดให้อาจจะบ่ดี ถ้ามันดีเนี่ยรถตู้เขาบ่กำเนิดก็กำเนิดเกิดมาหลายปานนี้หลังจากมีระวัง มีระวังรถตู้วิ่งใน ในเมืองก็วิ่งมาชาติเมืองสุดท้ายวิ่งออกต่างจังหวัด มีรถตู้วิ่งออกต่างจังหวัด ก็เนื่องจากว่ารถที่ให้บริการเนี่ยอาจจะบ่เพียงพอหรืออาจจะบ่ มันเป็นเรื่องสืบเนื่องมาจากกรณีที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ที่อยู่ชลบุรีเมื่อที่ผ่านๆมานี่ เดี๋ยวที่บอกอีกนิดนึงเอาเดี๋ยวเงียบนิดนึงเดี๋ยวใกล้สิแล้วแล้วแป๊บเดียว ได้แล้วละแป๊บเดียว เออ การก่อกำเนิดเกิดมาเพราะเห็นนั่นแหละก็เหตุให้เกิดอุบัติเหตุ ไปตรวจเบื้องที่ ตรวจเลือดแล้วว่ามีแอลกอฮอล์ว่ามีสารเสพติดใดๆทั้งสิ้น การแก้ปัญหาชั่วมือนี่เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุต้นเหตุก็คือว่า ต้องระบุมาให้ชัดเจนว่าสิใส่รถตู้ขนาดไหนสิใส่รถตู้อีหยังสิใส่เฮ็ดจังไดบ่แม่นว่าถ้าแล่นบ่ได้สิคัดรถตู้ที่เขาแล่นอยู่แล้วทำมาหากินอยู่แล้ว เอาของเขาถิ่มไป มันก็กำเนิดเกิดขึ้นมาจากภูมิปัญญา ของชาวบ้าน บ่แม่นรัฐบาลคิดขึ้นมาเอารถตู้มาแล่นรับบริการ เป็นรถสาธารณะเป็นความคิดของชาวบ้าน น้องชายผมผู้หนึ่งชื่อลุงเพชรไทยอ่อน คุกกี้อยู่วิรถตู้พอสมควรจากล่ามหนึ่งไปล่ามสอง จากซีคอน ไปบางพี่ ถามว่าภายในรถตู้นี่มีอย่างแน่ บ่อึดมาเฟีย มิแต่ผู้อยากได้อยากดีเวลาเขาเฮ็ดมาแล้ว ทั้งสีขาวทั้งสีเขียวทั้งสีกากีมีหมดชูสี ว่างวนอยู่หันละ เอามาบังข้อเท็จจริงที่นี่การแก้ปัญหาที่บอกว่าแก้ปัญหาต้องเอารถที่เพียบพร้อมถูกต้องคนขี่ก็อยากอยากปลอดภัยผมก็อยากปลอดภัยที่กันในขี่ แต่ว่าการแก้ปัญหาเพียงแค่ว่าสิเอารถ ถ้ารถใดบ่พร้อมคันแลนเขาต้องแก้ปัญหาค่อยเป็นค่อยไปไอ้คำว่าค่อยเป็นค่อยไปต้องมีความพร้อมคือกัน มันว่าแก้ปัญหาตรงนี้บ่ได้แล้วสิเอารถมินิบัสเข้ามาแลนไมโครบัสเข้ามาแลนอันนั้นมันเป็นการแก้ปัญหาที่ซ้ำเติมปัญหาปากท้องของพ่อแม่พี่น้องประชาชน คันรวยเขาบ่ซื้อรถตู้หรอก ผู้ใดสิเป็นบ้าไปซื้อรถไมโครบัสมามาแลนมันบ่มี ตั้งแต่รถปิกอัพกับผ่อนพุ่นน่ะแปดสิบสี่เดือนเจ็ดสิบสองเดือนแล้วบ่มี ต้องเบิ่งปัญหาที่ที่ต้นเหตุบ่แม่นไปแก้ปัญหาเอาอยู่ปลายเหตุในเมื่อมันเกิดขึ้นมันมันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคมแล้วท่านที่แก้เอาแต่ภาพโลกสวยอยู่มาสามปีแล้วแก้ยังได้แน่แก้ยังที่เอามันเป็นรูปธรรมเอามาเว้าเรื่องเรื่องรถตู้ต่อไปรถตู้นี่นะ ถ้าให้ความปลอดภัยฝากเจ้าที่ขนส่งนั่นแหละเจ้าที่ขนส่งล่ะตรวจแต่ละวินตรวจให้มันเรียบร้อย ปัญหาบ่เกิดแน่นอน ต้องร่วมมือกันเจ้าของรถก็ดีบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดดอกปัญหาบ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดดอกอุบัติเหตุนะแต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วไทเฮาต้องซอยเหลือกันบ่แม่นผลักภาระไปให้ผู้ ผู้ให้บริการอย่างเดียวบ่แม่น ปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ในสังคม ถามว่าพี่บ้าผู้ใดที่อยากให้มันเกิดอุบัติเหตุบ่มีเกิดแล้วตายอ่ะบ่มีดอก แต่ว่าในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องมาซอยกันแก้ไขบ่แม่นว่าใครแก้บ่ได้สิเอารถไมโครบัสมาแล่นเท่ากับซ้ำเติมปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นมันขึ้นอยู่กับ โครงสร้างของรถเอง วิศวกรเขาเฮ็ดมาดีแล้วล่ะว่ารถขนาดนี้ เจ้าบ่ได้จบวิศวะเจ้าสิไปรู้หยังวิศวะเขาบอกว่ารถระดับนี้มันต้องได้รับรองจากต่างประเทศมาแล้วว่ารถ บรรทุกได้จากที่นั่งนั่งได้นั่งจากคนจากคนจากคน ค่อยได้เป็นมาได้ขนาดนี้แล้ว ก็จะไปรับเกินท่านก็มีหน้าที่ตรวจท่านก็ตรวจไป ข้าสั่นเขาสิมีกฎหมายไม่เห็นอย่างกฎหมายก็ไว้ให้บังคับใช้ แต่ในเมื่อคนมันบ่บ่ใส่ตามกฎหมายที่กำหนดแล้วอาจจะเอาคนเกินขึ้นมาอันนั้นล่ะท่านค่อยไปบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียมบ่มีปัญหา อีกปัญหาหนึ่งนี่เว่าเรื่องรถตู้ก็กำเนิดวินรถตู้ขึ้นมานะ จากจุดเริ่มต้น จากจุดเริ่มต้นจนฮอดจุดปลายทาง ที่จริงอ่ะ รถตู้น่ะถ้าสิให้ดีก็บ่ควรแล่นระยะไกล ระยะไกลมันแล่นบ่ดีดอก คนขับอาจสิบ่ บ่พร้อมบ่หยังบ่คือ บขสนะนะผมก็ยังเห็นด้วยอยู่แต่ว่าเอาละปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อท่านได้อนุญาตให้เขาแล่นมาแล้วท่านก็ต้องมาแก้ปัญหาต่อไปว่าควรสิเฮ็ดจังไดในเรื่องความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของผู้โดยสารน่ะของคนขับก็ดี นะและก็อีกอย่างหนึ่งที่มีมติครม.มา ว่า ต่อไปนี้ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจ บังคับใช้ กฎหมายถ้าผู้ใด บ่ไปจ่ายค่าชำระค่าปรับภายในสิบห้ามื้อสามารถยึดสามารถพัก และก็ให้ชะลอการชำระภาษี เป็นยังค่อยพักปัญหามานี่แล้วไปเพิ่มอำนาจให้ตำรวจ แล้วตำรวจที่ออกมาว่าอายัดทะเบียนภายในเจ็ดวันเมื่อก่อนนั่นแสดงว่าตำรวจใช้อำนาจที่บ่มีเจ้าของบ่มีอำนาจแม่นบ่ เพิ่งมีอำนาจตอนมีมติครม.นี่แม่นบ่ แม่นบ่ เมื่อก่อนเห็นบอกว่าอายัดทะเบียนภายในเจ็ดวันถ้าบ่ไปชำระภาษี แล้วก็บางเคสก็ออกหนังสือเตือนบางเคสก็บ่ได้ออกหนังสือเตือน แต่ว่ามติครม.บอกว่าให้ออกหนังสือเตือนแสดงว่าที่ผ่านมาท่านใช้อำนาจโดยที่ท่านบ่มีอำนาจแม่นบ่ เพราะว่านี่มันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอีกอย่างหนึ่ง เพราะหยัง ชำระภาษีท่านสิมาท่านท่านไม่เห็นกับคนลากหญ้า บังคับใช้กฎหมายไปเพิ่มอำนาจให้ตำรวจเท่าเท่า ให้โอกาสที่ตำรวจมันเป็นการที่มุมมองของผมมันเป็นการทำมาหากินระหว่างรัฐ เจ้าที่ของรัฐกับเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกัน บังคับใช้กฎหมาย ถือ ในสิ่งที่ถูกต้องมันมีสิ่งที่บ่ถูกต้องแฝงอยู่นั่น ในสิ่งที่ถูกต้องก็คือว่าท่านให้อำนาจหลายขนาดนี้ในสิ่งที่บ่ถูกต้องคือเปิดโอกาส เปิดโอกาสให้มีการทุจริต เปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีโอกาสทุจริตมากยิ่งขึ้นหลายยิ่งขึ้นใช้อำนาจหลายยิ่งขึ้นจากอำนาจขนาดอำนาจเมื่อก่อนนี่ถ้าย้อนเมื่ออำนาจแล้วบอกอายัดทะเบียนภายในเจ็ดวันเพิ่นบ่มีอำนาจเพิ่นยังใช้อำนาจได้ขนาดนั้นถ้าต่อมามีอำนาจแทงสิอ้างมติคอรอมอนักเข้าไปอีก นักเข้าไปอีก เป็นหยังคือว่าเอาอำนาจตรงเนี้ยถ้าสิท่านที่ บังคับใช้กฎหมายยังสิ ยกเลิกเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกเปอร์เซ็นต์เลยใบสั่งบ่ต้องมีเปอร์เซ็นต์ อันนี้มันถึง มองถึงเจตนารมณ์การแก้กฎหมายแต่ว่าเจตนารมณ์ที่ท่าน ที่มีมติคอรมอสิผมมองว่าเป็นการเพิ่มอำนาจให้ เจ้าที่ตำรวจ ถ้าถือเจ้าที่ตำรวจที่ดีบ่มีปัญหาถ้าถือเจ้าหน้าที่ตำรวจที่บ่ดีที่อาศัยช่องว่างอาศัยช่องโหว่ของกฎหมาย ไม่บีบหัวกินกับชาวบ้านล่ะ นักเข้าไปอีกนะเพราะว่านักเข้าไปอีกอย่าลืมว่าประเทศที่พัฒนาได้ก็ต้องมีระบบขนส่งต้องมีรถมีล่า ชาวบ้านนี่แหละ เริ่มจากชาวบ้านเนี่ยเมื่อชาวบ้านถูก ถูกจังสี่หลายๆท่านไม่ต้องมาอ้างดอกว่า ข้าสั่นก็ย้ายเหตุผิด เอาคันคันว่าจังสั่นก็กฎหมายบ่ต้องมีบ่ต้องเหตุผิดกันทั่วประเทศบ่ต้องมีกฎหมายยังข้าท่านนะ ไอ้ไอ้ไอ้พอมีกฎหมายคนดีก็มีคนบ่ดีก็มีคือในองค์กรของท่านล่ะก็มีทั้งคนดีคนคนบ่ดีไอ้คนบ่ดีก็ต้องคัดออกไอ้คนบ่ดีก็ต้องจับไป บ่มีผู้ใดคัดค้านกับสิ่งที่บ่ดีดอก ไอ้ที่คัดค้านซุมนี้คัดค้านกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ท่านเพิ่มอำนาจให้เจ้าหน้าที่ของรัฐอย่าลืมว่าขนาดที่ท่านบ่เพิ่มนี่นะอำนาจเขายังหลายอยู่แล้ว เขายังเฮ็ดได้ทุกอย่างอยู่แล้วถ้าเพิ่มอำนาจเข้าไปอีกจังคักกว่าเก่าอีกบัดนี้ พวกผมจักสิเพิ่มเพิ่มผู้ใดเว้าก็จักสิฟังหรือบ่ฟัง ก็สิมีได้สิโซกันไปยังสิในกลุ่มของพวกผม เอาล้อมร่วมกันขึ้นมากันแล้วกันนะ เพราะว่าพวกเขาเป็นผู้ถูกกระทำ อ้าวสุดท้ายนี่เว้าถึงข่าวดีบัดนี้ ข่าวดี เมื่อเอ็นสิเฮ็ดบุญวันที่หกทำบุญตักบาตรให้รถ คันนี้ละผู้ใดก็มีความพร้อมผู้ใดอยากเฮ็ดบุญร่วมกัน ก็ขอเรียนเชิญเฮ็ดบุญนะครับเด้อทำบุญตักบาตรมื้ออื่นเนี่ยมื้อเช้าก็ได้นิมนต์ท่านเจ้าคณะท่านเจ้าคุณเจ้าคณะจังหวัด มาเป็นประธานทั้งสงฆ์ นะครับมาประพรมน้ำมนต์ผู้ใดต้องการประพรมน้ำมนต์เพิ่นให้โชคให้ลาภเด้ ประพรมน้ำมนต์แล้วร่ำร่ำรวยรวย โชคโชคมันมัน รวยบ่มีเหตุผลเลยที่เพิ่นเคยให้อวยพรให้ผมเนาะให้โชคให้ลาภผมเนาะ อ้าวขอได้รับความขอบคุณครับจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ